ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มาครับผมวันนี้ก็ยังอยู่ที่ อำเภอโคราชนะครับผมยังไม่ได้กลับบ้านตั้งแต่วานมา2 วันแล้วครับยังไม่ได้กลับบ้านเลยครับ พอดี ให้หัวหน้าสอนนะครับขับรถคันเมื่อวานนี้นะครับที่สระบุรีนะครับกลับบ้านทีนี้ผมก็เลย มีลูกค้านะครับติดต่อมานะครับว่า ให้ขับรถ นี่ครับคันรถอินเดียเนี่ยนะครับมาส่งที่สีคิ้วนะครับผมก็เลย ไม่กลับเลยครับขอ อยู่ต่อที่โคราชนะครับนอนพักต่อที่โคราชนะครับทีนี้ผมก็เลยให้หัวหน้าสอนนะครับขับกลับนะครับเมื่อวานนี้เลยไม่ได้ปิดคลิปว่าถึงกี่โมงนะครับเดี๋ยวค่อยถามหัวหน้าสอนอีกทีนึงนะครับตอนนี้หัวหน้าสอนก็ใกล้จะถึง แถวโรงงานซีเกตแล้วครับผมเนี่ยฮะใกล้จะถึงแล้วผมก็รอตรงนี้นะฮะว่าจะไปส่งลูกค้านะครับรถอินเดียนะครับคันนี้จบไปที่ 123,000 บาทนะครับพร้อมส่งสีคิ้วนัดกันอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะครับปั๊มปตทนะครับเดี๋ยว ไปชมกันครับวันนี้ว่าลูกค้านะครับ จะ เป็นใครนะครับเป็นใครเอาแล้วก็ลูกค้าจะไปทำอะไรนะฮะ เป็นรถบัสมินิบัสเล็กนะครับโอ้โหยัง ลูกค้า แถวอุบลนะครับแถวอุบลโทรมาเฮียที่ซื้อนี่ก็โอนเงินมามัดจำ10,000 บาทแล้วผมก็ ไม่รู้ว่าเงินใครโอนเข้ามานะครับเหมือนกันเลยนะครับว่าคนอุบลก็โทรมาบอกว่า แถว ภาคกลางเนี่ยครับว่าจะโอนเงินมามัดจำเหมือนกันผมก็โอ้โหเงิน10,000เนี่ยผมไม่รู้ว่าใครโอนมานะครับผมก็เลยโทรถามว่า ทาง ที่เฮียเขาโอนเงินมามัดจำเนี่ยว่า ใช่เจ้าเดียวกันไหมเอาไปเอามาบอกว่าคนละเจ้าแต่คนอุบลนะครับบอกว่าเป็นน้องชาย น่าจะเป็นคนเดียวกันเอ้าคนเขื่องในผมก็งงอยู่ เดี๋ยวค่อยไปถามกันครับว่าเขารู้จักกันไหมครับเจ้านี้นะเป็นรถอินเดียก็ แล้วก็ขอโทษทีนะครับรถคันนี้พอดี ลูกค้านัดมาดูรถนะครับ วันนี้ เขาก็เลยบอกว่าโทรมาหาผมลูกค้าฉะเชิงเทรานะครับเขาก็เลยบอกว่า ให้ขับมาส่งได้ไหมรถคันนี้ก็ผมก็บอกติดมัดจำแล้วนะครับผมก็เลย ขอโทษลูกค้าด้วยนะครับพอดีลูกค้าเขาคือการที่ รถติดมัดจำเลยผมไม่ขายต่อนะให้ราคาสูงเท่าไหร่ผมก็ไม่ขายต่อนะครับเพราะว่าผมก็ต้อง ดูแลลูกค้าที่เขาโอนตังมานะครับราคาไหนราคานั้นนะที่คุยกันแล้วนะครับ ขนาดรถบัสคันนั้นผมคุยกันแล้วเนี่ย ขายไปเนี่ย ผมบอกตั้งแต่ผมยังไม่ได้รถเข้า ทีนี้กระแสมัน คนอยากได้เยอะเขาก็ให้ราคาสูงกว่าแต่ผมได้บอกกับลูกค้าไปแล้วก็ผมก็ไม่ขายเกินที่ผมเคยบอกไปให้กับลูกค้านะครับนอกจากลูกค้าเขาจะไม่เอานะครับ แต่ถ้าลูกค้ามัดจำแล้วก็ ผมก็คือปิดการขายไปชั่วคราวก่อนนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวค่อยมาถ่ายคลิปให้ ลูกค้าได้ดูกันอีกทีนึงนะครับ มาครับผมไม่พูดมากครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมนี่หัวหน้าสอน ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้ว ว่าจะถึงประมาณอีก10 กิโลนะไม่รู้ว่าจะผ่านผมยังนะครับเพราะว่านัดกันอยู่ดูแถวนี้นะครับ ไปชมเลยครับผมคันนี้
มาหน่อยนึงอ่ะ สอดบัวเขาขายปิ้งไก่นี่
นี่ครับ <laughs> หัวหน้าสอนถือวิทยุมาด้วยครับ นี่ฮะมาถึงแล้วครับ นี่ฮะ เดี๋ยวไปถามหัวหน้าสอนครับคันนี้เป็นยังไง คันนี้มันสายนะครับวิ่งประมาณ70นะครับ70ขึ้นรถมันสายนะครับ หัวหน้าสอนก็เลยไป สลับยางนะครับมันเกิดจากอาการยางบวมนะครับวิ่งถึง70แล้วมันสั่นนะครับสั่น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 อย่างนี้นะฮะ ก็เลยไปสลับยางเอายางหลังนะครับไปใส่ยางหน้านะครับปัญหานี้ก็จบนะครับแสดงว่ายางมีอาการบวมนะฮะก็เลยทำให้ พวงมาลัยมันสั่นนะฮะสั่นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะผมนึกภาพออกไหมครับนะฮะเป็นอาการแบบนั้นนะครับ มาครับผมถามหัวหน้าสอนเมื่อคืนนี้ถึงกี่โมงเอารถจากสระบุรี นะฮะกลับจาก สระบุรีถึงบ้านเมื่อคืนนี้นะครับนี่ฮะ อันนี้เลยครับ อ่ะก็เดี๋ยวโทรศัพท์มาเปิดเพลงฟังดีกว่า นานหน่อยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวส่งมอบนะครับแล้วก็ รีวิวไปในตัวเลย โอ้เนี่ยฮะ กาฬสินธุ์ม่วงนาครับ คือบ่อนาม่วงเหรอ นี่ฮะโอ้โดนแดดสีสดใสมากแต่ ต้องมาดูใกล้ๆครับสีมันเหมือนเขาเอาทาวนะครับเนี่ย สีเหมือนเขาทาเอานะ มันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับโอ้กูเอาสติกเกอร์คอยมาติดว่ะ โอ้โห โอ้เนี่ยมาวินฝากเข้าไปติดตามมาวินเชียงกงด้วยนะครับผมเนี่ยเผื่อมีรถเข้าใหม่เขาจะรีวิวก่อนผมนะครับเพื่อไม่ให้พลาดรถนะครับผมรถเข้าใหม่นะครับ นะ ไปครับผมมาดูครับ เปิดประตูดิ รถไหลป่ะนี่ เนี่ยเป็นช่วงล่างมิตซูนะครับ มิตซูห้างนะฮะรถคันนี้ เอาคือมีตะกี้ฝุ่นนะพี่
ว่าย
อะไรฮะ ปิดเพลงปิดเพลงปิดเพลงเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟัง เนี่ยเดี๋ยวรอลูกค้าครับลูกค้าเขานัดแถวนี้ครับเนี่ยรถอินเดียครับ เหมือนรถอินเดียเอาไอ้พ่วงนะคอยไปใส่วะ แล้วก็มันมีอัน ห้อยยำยางอยู่นี่อยู่ดิ มันจะมีลูกปัดไหม เอาเสียด้วยนี่ไหม วะ โอ้มีเบรกมืออันนี้เกความร้อนขึ้นนะฮะน้ำมันขึ้น น้ำมันขึ้นบอสเจ้าเติม
มัน เบิดนี่
อ๋อมันลดลงมาปะ
ลดลงมาเนี่ย
นี่ฮะเกความร้อนแต่วัดรอบไม่ขึ้นนะครับพวกระบบอะไรขึ้นหมดนะครับ
หมดประมาณพัน ความเร็วขึ้น รอบเครื่องบ่ขึ้น
ฮะ
รอบเครื่องบ่ขึ้นแต่ว่าความเร็วขึ้น
มันบ่ขึ้นหรอก เอาเจ้าคือบ่เปิดอ่ะนะขอจิตอ่ะนะเขาจะเปิดเครื่องเสียงไหม
เปิดยัง
เปิดปอกแปลกดิ เดี๋ยวเพิ่งฟังเพลง ม้วนๆเจ้าบ้านนี่นะ นี่ฮะ โอ้เจ้าก็มาเคียงเขาเนาะ เปิดตรงนี้ครับ ปึ๊บ
ไม่ติดครับ
เอาคือปกติวะ
ไม่ติดนะครับ
เอาไม่เขาเห็นห้างหรอปะ ฮะ เปิดใส่วะ
พัดลมเลย
เอามันเขาเห็นห้างของก้อยหรอปะ เปิดสตาร์ทเครื่องแล้วเนาะ เดี๋ยวขอปิดก่อนเจ้าสตาร์ทเครื่องมานี่
บ่เลี้ยว
เอาเลย สตาร์ทไหม
บ่ติดดอก
เอาเขาก็บ่ติดวะ เอา เขาต่อแบตถือบ่นี่อหย่างเนี่ย
1 บาทนี่ ไป
เมื่อบ่ขึ้นไฟคือบ่ขึ้นวะเมื่อวานนี่เขาเปิดได้บ่วะ แสดงว่าต่อแบต บ่ได้ต่อสาย เครื่องเสียงใส่มั่ง มาไม่ต้องฟังแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวรอลูกค้าครับ เฮียแกมาแล้วคนบ้านเดียวกันนะครับ ไปอยู่
อันนี้
โอ้มาพอดีเลย
นี่นะครับ
นี่ครับไปฟังมันรีวิวเลย
ยับ สตาร์ทดึงตรงนี้นะ
ปอกแป๊กปอกแป๊ก
ยับสตาร์ทดึงตรงนี้
เดี๋ยวใส่แมสก่อน
ดึงตรงนี้มา แล้วก็ ตามเลยอันนี้เบรกมืออยู่แล้ว แล้วยับ เขาดับสวิตช์ ดับสวิตช์แล้วก็ดันตัวนี้เขา
เครื่องเสียงมันคือเปิดไว้บุเนี่ย
เปิดอะไรบ่
จังหวะเขาต่อสายไฟบ่บุ
พัดลมติดมันทั้งสามตัว
บ่รู้ว่าเขาต่อบ่เนี่ย
น้ำมันเกียร์น้ำมัน
ใช่เลยปะ
ใช่ได้ มือเท่านี่เติมมา1,000 กว่าบาทแต่แกเติมมา เกียร์ความร้อนมันสิขึ้นปกติมันสิอยู่กลาง
อยู่กลางเลย
แค่กลางเลยครับ
เออ
จากลาดจากบ้านมาแลนมาก็คือแค่กลาง
อยู่แค่กลาง
นะ
อ๋อ
มีเอกสาร
เนี่ยชุดโอน แจ้งจอดเรียบร้อย
เจอแล้วนะ
ครับผม
โอนได้เลย
นี่เบรกมือ
ถ้าคาดเรือยัง
เบรกมืออยู่ดีปึ๊กเลย
ไม่ดีแล้วเต้
ยังครับ ระบบเบรกมันเอามันติดถูตีนได้ยังไงแต่ว่าอยู่ดีอยู่
เขาเปลี่ยนหมอล้มมาใหม่ๆได้น่ะ หมอล้มเบรก
ดีตัวนะ
ฮะ
อยู่ดีตัวนะ
โอ้ยอยู่ดีครับอยู่ดีอยู่ดี
โอ้
เออ
ชุดโอน3ชุดผมทำมา
นี่กุญแจเปิดถังน้ำมัน
เอาปิดพัดลมให้พี่มันสิไฟสิเบิดเด้ เอาไปเฮ็ดหยังครับรถ
ฮะ
เอาไปเฮ็ดหยัง
เจียบไปแดนก็สั่งน้ำนะครับ
ว่านึกว่าเอาไปเฮ็ดรถบ้าน
เนี่ย มันแดนได้เลยนะ
ผมเอาไปสองคันนี้
คันใหญ่มันเขามันคันใหญ่มันเขาไม่ได้แต่ก็ใส่อยู่
ว่า
ไปหาให้ได้คันใหญ่งามๆไปเรียนโรงงาน
12 เมตรติ
12 เมตร
โอ้เบิ้ง
คันแค่ที่3มันที่หลายเนาะ
คันนั้นเนี่ยคันนั้น
ครับ
นกน้อยเลย
อันไหน โอ้ลูกน้อยมันเป็นรถบ้าน
ฮะ
มันเป็นรถบ้านไหม
รถบ้านเลย
รถบ้านมันบ่มีเบาะไหมมันเป็นรถห้องบ้านไหม
จะเบียนครับ
12
อ๋อไม่ได้เป็นรถบ้านบ่
12อ่าน
โอ้
ของอันเสียงอีสานไหม
โอ้
เจ้าเบิ่งหมอแวดดูเขาต่อถือบ่ลำโพงมันคือบอกวะ เมื่อวานนี่นะเขาได้เสียบสายอย่างใส่บ่
เฮ้ย
บอลมีสายน้อยๆในแนววะ
บ่มันถือแล้วล่ะนี่
บ่ มันต้องเปิดอย่างแซงอย่างไปไล่เบิ่งครับมันผมบ่รู้คือกัน
ปลูกสาย12 โวลต์ได้บ่หรอ
นะ ดูช่วงล่างครับแห้งๆเลย นะช่วงล่าง สวยนะช่วงล่างผมว่าครับเครื่องก็แห้งดีนะครับ แต่สีมันผิดแต่สีนะครับมันเหมือนเขาทาเอานะครับนะฮะ แต่มันดูไกลๆก็สวยอยู่นะครับนี่เหมือนเขาทาเอาเห็นไหมครับ ซูมเข้าไปใกล้ฮะเหมือนทาเอาเลย แต่ตัวนี้เขาพ่นเอาครับ นะ นะลูกค้ามาขับเอาครับ ไม่มีปัญหานะครับเรื่องถ้าจะขับกลับนะครับ นะฮะลูกค้าจะไปวิ่งงานก่อสร้างครับวิ่งคนงานก่อสร้าง ในแคมป์นะครับ คันเล็กๆครับ เข้าไร่เข้านะครับ เครื่องเสียงไป ไล่เบิ่งไหม
คือบ่ติดวะ
<laughs> จังหวะ เปิดจังไหนบุนี่ครับมอลมเขาใส่ใหม่ๆเลย เจ้าเปิดปอกแป๊กก็ได้ครับอันนี้มันติดเลยได้ขยายติดเลยเด่น
เอ้ยมาแล้ว
นั่น เดี๋ยวลองเปิดใหม่
ตั้งกี่เมื่อ
นี่ครับติดแล้วครับเพลง
ไอ้กี่เมื่อ
คันนี้ไม่ได้ถอดอะไรออกสักอย่างเลยนะครับ ผมไม่ให้ใครแกะเลยนะรถผม มาผู้เดียวป่ะ
มากับหมู่ครับ
ว่า
ครับ
ไปครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วเฮียแกจะไปวิ่งกันงานกันขอบคุณมากครับผม คนเครื่องในนะครับเนี่ย ไปแล้ว โอ้10 ล้อกันนะ ไป ครับผมครับผม เนี่ยฮะ ออกโตเกียร์2เลยครับ5 เกียร์ครับลูกนี้ ไปแล้วครับผมที่อินเดียผมไปแล้วไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายนะครับ คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับไปถึงจุดหมายปลายทางอย่าง สวัสดิภาพนะครับผมไปครับผมโอ้ลืมถามหัวหน้าสอน หัวหน้าสอนไม่รู้ว่าแกมาถึงกี่โมงเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวถามหัวหน้าสอน โอ้โห โอ้โหอีหยังนี่ มาฮอดจังโมงเมื่อคืน
ครับ
ฮะ
5 ทุ่ม
5 ทุ่ม ไม่ใช่อย่างฮอด5 ทุ่ม
โอ้ย รถเร่งบ่อันคือคาด
คาดน่าจะเป็นคาดไกลจะเบิดมากมันเร่งหมด
แม่น ตอนเรียนอะไรปกติดี
บ่
น้ำก็บ่ฮ้อนบ่
ฮะเอามันต้องฮ้อนเด้นะมันต้องฮ้อนเด้
เออบ่มี
ถ้ามันเย็นมันบ่แม่นนะนั่นเด้
เอารับ
ไปครับผม
รับทราบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายนะครับ คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
นะฮะเงิน500มาคืนนี่คือบ่แบ่งมา
บ่ได้เงี้ยมาเดา
ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้น่าจะได้กลับบ้านแน่นอนครับผม
กับหัวหน้าสอนนะครับ
หน้า งานน่าจะหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวรถเนาะนกหน่อยดิ
นกน้อยยังบ่ไปเอาบ่
บ่
ไป เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปดูรถนกน้อยอุไรพรครับคันนี้ช่องมาวินไป อย่างก็ไปซื้อไว้แล้วนะครับไป ฝากกดไลค์กดแชร์โทรศัพท์ก็ยังไม่ได้รับสักสายเลยนี่ โอ้โหเจ้านี้น่าจะด่วน โหลครับ
ครับไอ้ ตีคุณเรื่องอะไรเนาะ
ครับผม
ครับพอดีไอ้ ตอนนี้ อยู่เส้น ที่สิมาเบิ่งเครื่องนะครับ
อ๋อมาเบิ่งเครื่องบ่ครับ
แม่นครับ